สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะช่วงนี้นะคะแมลงลงต้นพืชของเราเยอะมากนะคะแล้วสูตรเดิมๆนะคะแมลงก็ชักจะไม่ค่อยกลัวนะคะวันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำยาสำหรับไล่แมลงที่สามารถไล่และกำจัดแมลงได้แบบง่ายๆนะคะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันเลยค่ะ ค่ะและวัสดุตัวที่หนึ่งก็จะเป็นนี่เลยค่ะเพื่อนๆเหล้าขาวนะคะเหล้าขาวสามารถไล่แมลงได้เพราะว่าเขามีกลิ่นฉุนนะคะแล้วพิษของเขาก็คือความร้อนแรงของน้ำที่เขามีอยู่นะคะด้วยการสกัดมาจากสารต่างๆนะคะ ค่ะและอีกตัวหนึ่งก็เป็นน้ำส้มสายชูนะคะในน้ำส้มสายชูก็จะมีกลิ่นที่ฉุนแล้วก็มีกรดนะคะที่สามารถไปทำลายล้างแมลงต่างๆได้นะคะแล้วตัวช่วยของเราก็คือตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆน้ำยาล้างจานไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะสามารถนำมาเสริมเพื่อเป็นสารจับใบในการกำจัดและไล่แมลงต่างๆนะคะให้กับต้นพืชของเราค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหรือปริมาณการใช้ในการที่จะไปขับไล่ป้องกันแมลงที่จะมากัดกินต้นพืชของเราเลยค่ะค่ะส่วนมากนะคะแมลงพวกนี้ก็จะมากัดกินใบของต้นพืชของเรานะคะการใช้ก็คือเราจะใช้การฉีดพ่นนะคะเพื่อกำจัดและไล่แมลงพวกนี้นะคะอัตราการใช้ก็คือเราจะใช้น้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะใช้เหล้าขาวนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ คุณสมบัติสุดยอดเลยนะคะสำหรับเหล้าขาวนะคะคนกินเมาแมลงโดนตายค่ะเพื่อนๆ แค่เปิดขวดกลิ่นก็แรงมากเลยค่ะ น้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ค่ะในน้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆนำไปไล่มดนะคะสุดยอดเลยนะคะมดตายสนิทค่ะเพื่อนๆไม่เชื่อลองได้นะคะ สองช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะ ตัวที่สามเราจะใช้ เป็นน้ำยาล้างจานนะคะเพื่อช่วยในการเป็นสารจับใบนะคะเราจะใส่แค่หนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็บีบใส่แล้วก็เอาไปได้เลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเขย่าค่ะ ค่ะส่วนผสมก็มีแค่นี้นะคะสามอย่างนะคะไม่ยากใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างนะคะวัสดุที่เราใช้นะคะเราสามารถซื้อครั้งเดียวแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานและตลอดไปนะคะค่ะน้ำยาพร้อมแล้วคนพร้อมเราไปฉีดพ่นเพื่อกำจัดไล่ป้องกันแมลงให้กับต้นพืชกันค่ะไปค่ะ ค่ะแมลงสามารถมากัดกินต้นพืชของเราได้ทุกชนิดเลยนะคะมันไม่เลือกนะคะมันเห็นต้นไหนงามต้นไหนดีมันก็กัดกินเลยจริงๆนะคะเพื่อนๆไม่เชื่อคอยสังเกตดูสิคะต้นพืชต้นไม้ของเราต้นไหนพอจะงามออกผลผลิตเยอะๆแมลงลงแล้วค่ะเห็นไหมคะดูสิคะ นี่ค่ะพริกกำลังออกลูกเยอะๆเราก็ฉีดพ่นเพื่อป้องกันไว้ก่อนได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ นำมาฉีดพ่นเราก็ยังเก็บไปรับประทานหรือว่าเก็บไปกินได้นะคะเพียงแค่ล้างน้ำนะคะปลอดสารพิษค่ะเพื่อนๆ ค่ะต้นไหนที่ยังไม่เกิดนะคะแมลงยังไม่ลงเราก็สามารถป้องกันไว้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเขาลงนะคะแมลงคืนเดียวนะคะเสียหายทั้งต้นเลยนะคะสำหรับต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะ เคยเห็นไหมคะเช้ามาต้นพืชต้นไม้งามอยู่เลยพออีกวันหนึ่งมาดูนะคะเกลี้ยงค่ะใบโกนค่ะเพื่อนๆเจอมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้น ได้เวลาถึงเวลาเข้ามาลงเราก็ต้องฉีดพ่นแล้วก็ป้องกันกำจัดเขาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะยายแม่บอกประจำนะคะเราปลูกไว้กินนะคะไม่ได้ปลูกให้เขากินนะคะเพราะฉะนั้นต้องป้องกันให้กับต้นพืชของเรานะคะเห็นไหมคะลูกก็เยอะนะคะถ้าเขาลงก็จะเกิดความเสียหายกับต้นพริกของเรานะคะ ค่ะเพื่อนๆเห็นมะเขือต้นนี้ไหมคะดูสิคะทัวลงค่ะแมลงลงซะใบโหว่ใบแหว่งค่ะแทบจะไม่เหลือซากเลยค่ะดูสิคะใบหนึ่งมันกินแทบหมดเลยนะคะ ค่ะแบบนี้เราก็ฉีดพ่นได้นะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องหมั่นมาฉีดให้เขานะคะปกติเราจะฉีดทุกๆสัปดาห์นะคะถ้าเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ฉีดสัปดาห์ละสองครั้งได้เลยค่ะป้องกันไว้ก่อนนะคะก่อนที่เขาจะเป็นมากกว่านี้นะคะเพราะว่าโอกาสที่เขาจะงามก็ยังมีนะคะมีใบอ่อนแตกขึ้นมาอีกเยอะนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเขาค่ะ ฉีดพ่นไปเลยค่ะ ค่ะผักกินใบอย่างใบกะเพราเห็นไหมคะหงิกหงิกงองอเลยค่ะใบแมลงกินทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เราฉีดพ่นเขานะคะเขาก็ไม่ได้หายนะคะพวกใบพวกนี้เพียงแต่ว่าเขาก็จะหลุดและร่วงลงไปใบอ่อนที่แตกมาใหม่นะคะถึงจะสมบูรณ์นะคะรอดพ้นจากแมลงนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราฉีดเพื่อไม่ให้แมลงมาซ้ำเติมกับต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะหรือไม่ถ้าเขาอยู่บริเวณต้นบริเวณใบเขาก็จะตายนะคะเพราะว่าฤทธิ์ของเหล้าขาวกับน้ำส้มสายชูนะคะแรงนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ถือว่าแรงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการไล่แมลงแบบสูตรแรงแบบนี้นะคะด้วยเหล้าขาวกับน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำยาล้างจานทำกันแบบง่ายๆนะคะซื้อครั้งเดียวเราสามารถเก็บไว้ได้ได้หลายครั้งนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอยากได้ผลผลิตต้นพืชต้นไม้เรากินก็หมั่นดูแลกันหน่อยค่ะ